สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะรายการรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ ดิฉันพานิชาปนัยเวชดำเนินรายการค่ะ หัวข้อรู้กฎหมายวันนี้นะคะคือ เส้นบางๆของความรู้และความไม่รู้กับถังดับเพลิงค่ะ วิทยากรของเราวันนี้นะคะ คุณจักรพงษ์อินพรหมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ จากศูนย์ ชี PSU ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจักรพงษ์คะ
ครับ สวัสดีครับน้องวาว
ค่ะ คุณจักรพงษ์คะวันนี้เรื่องของถังดับเพลิง แน่นอนว่าเราก็เคยคุยกันมาบ้างนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังบางท่านก็อาจจะทราบข้อมูลอยู่แล้วบ้าง ไม่มากก็น้อย เหมือนชื่อประเด็นที่คุณจักรพงษ์ตั้งมาค่ะ เส้นบางๆของความรู้และความไม่รู้นะคะ เกี่ยวกับถังดับเพลิง วันนี้ก็ต้องมาย้ำความรู้เรื่องนี้กันหน่อย
อืม
คุณจักรพงษ์มีข้อมูลอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างคะ
ครับ ประเด็นก็คือที่หยิบยกเรื่องนี้เข้ามาพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า <laughs> เมื่อวันสองวันก่อนนะมี
อ่ะ
มีมีข่าวหรือว่ามีวิดีโอคลิปอยู่ชุดหนึ่งที่มันเกี่ยวกับการใช้ถังดับเพลิงผิดประเภท ผิดวัตถุประสงค์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันเป็นพิธีเปิดของงานประชุมอะไรสักอย่างนี่แหละนะ
ค่ะ
อ่าทีนี้โดยโดยโดยเข้าใจแหละว่าพพิธีการช่วงเปิดงานประชุมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องมีมีเอฟเฟกต์มี
อ่ะ อ่า มีอะไรแบบฟุ้งๆขึ้นมา
มีไดรไอซ์อ่าใช่ใช่เปิดตัวให้มันดูยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย
อ่า เคยเคยดูอยู่
<laughs> นึกออกไหมแต่
ใช่ๆ เคยเห็น เคยเห็น สองสาม วันก่อน
แต่ อ่าอ่าทีนี้เขาอะใช้ถังดับเพลิง
<chuckles> ค่ะ
อ่าประเภท ซี โอ ทู ถังดับเพลิงเนี่ยถ้าถังแดงมันจะมีอยู่สองกระบอกกับกระบอกเล็กกับกระบอกใหญ่
ค่ะ
กระบอกที่มันเป็นกระบอกเล็กๆเนี่ยโอเคมันเป็นอ่าเคมีแห้งปกติเนาะอ่ามันจะเป็นสารสกปรกทีนี้มันอาจจะฉีดไม่ได้เนาะถ้าเกิดฉีดแล้วอาจจะเป็นเขม่าขาวๆติดเสื้อผ้าแต่ว่าทางเนี้ยเขาใช้
ค่ะ
ซี โอ ทู กระบอกใหญ่ทีเนี้ยอีตัวกระบอกใหญ่เนี่ยพอมันฉีดขึ้นมาแล้วมันมีลักษณะคล้ายมากเลยกับไดไอซ์
ใช่
ลักษณะควันขาวแล้วก็พอฉีดเสร็จปั๊บสักระยะหนึ่งมันก็จะหายไปไม่ทิ้งคราบสกปรกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้แหละเขาถึงใช้ ซี โอ ทู ทีนี้ถามว่าเขารู้ได้อย่างไรทำไมเขาถึงหยิบ ซี โอ ทู ขึ้นมาใช้
ใช่ <chuckles>
ทำไมถึงใช้ถังเคมีแห้งหรือว่าไดไอซ์แต่จริงๆถามว่าผิดไหมมันก็ผิดตรงที่อ่ะใช้ผิดวัตถุประสงค์ถังดับเพลิงผลิตขึ้นมาเพื่อจะอาบป้องกันอัคคีภัยดับเพลิงโน่นนี่นั่นถูกไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นการแบบแก้ไขปัญหาเนาะในการในการหลีกเลี่ยงการใช้ไดไอซ์แบบราคาสูงอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ซี โอ ทู ถังนึงเนี่ยแพงไหมอืมแพงอยู่นะแพงอยู่นะครับ
อืม จริงเหรอค่ะ
อ่าทีนี้เข้าเรื่องคำว่า ซี โอ ทู คืออะไรที่เราพูดพูดกันอยู่เนี่ยก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตัว C แล้วก็บวกออกซิเจนสองโมเลกุลนะทีนี้อีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มันจะมีคุณสมบัติอยู่ประมาณสาม สามอย่างเนาะก็คือจะเป็นไอเย็นจัด ไอเย็นจัดๆเลย ถ้าเกิดฉีดออกมาสมมติว่าเอาเอามือไปอังไว้กับกับกระบอกฉีดเมื่อสักครู่เนี้ยนะ พอฉีดขึ้นมาปั๊บ มันจะเป็นเหมือนผลึกน้ำแข็งเล็กๆ ติดอยู่ที่ฝ่ามือเลย
อืม
ทีนี้นึกถึงถ้าเกิดเราเอาเบสิกก่อน เอาน้ำแข็ง น้ำแข็งกินที่เป็นหลอดๆที่เรากินกันอยู่เนี้ย
ค่ะค่ะ
มาจับที่มือ อุณหภูมิมือกับน้ำแข็งทำปฏิกิริยากัน เราจะจับน้ำแข็งก้อนนั้นได้นานไหมพี่ถาม เราจะรู้สึกเย็นเหน็บๆอ่า
ถ้าเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กๆใช่ไหมใช่ๆๆ
เราจะรู้สึกเย็นเหน็บๆแต่เนี่ยมันมากกว่าน้ำแข็งนั้นนึกออกไหมความเย็นอ่ะมันประมาณติดลบประมาณเจ็ดสิบแปดองศา
อา โอ๊ยไม่กล้าจับเลยอะ <chuckles>
อืม นี่นี่คือนี่คือสถานะของ ของอีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อฉีดออกมาแล้วนะ
อืม
ทีนี้อีกอีกคุณสมบัติอีกสองสองข้อนะคะ ก็คือเป็นการลดความร้อน แล้วก็ไม่ทิ้งคราบสกปรกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน แต่ว่าทั้งนี้คุณสมบัติของ ของของการลดความร้อนเนี่ยมันจะไป จะไปช่วยนะครับ ไปช่วยลดอุณหภูมิ ถ้าเกิดมันมีการเกิดเพลิงหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพลิงขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีสามหลักๆที่เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือมีความร้อน มีเชื้อเพลิง แล้วก็มีออกซิเจนเพียงพอ มันจะทำให้เกิดการลุกติดไฟ
ค่ะ
ทีนี้ อี ซี โอ ทู เนี่ยพอเราฉีดปั๊บ มันจะเป็นลดอุณหภูมิทำให้ไฟดับ
อื
อ่านี่คุณสมบัติหลักๆของเขา
มๆๆๆ ค่ะๆ
แต่ทีเนี้ยสถานะของ ซี โอ ทู อ่ะมันจะมีอยู่สามสถานะหลักๆเลย โดยธรรมชาติของเขานะ ถ้าเกิดถ้าเกิดโดยธรรมชาติเลยเป็นสถานะแก๊ส คือไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แล้วก็หนักกว่าอากาศ หนักกว่าอากาศหมายถึงว่าถ้าเกิด อ่า เป็นชั้นบรรยากาศมันจะอยู่ติดพื้นเลย
อ๋อ
อ่า ติดพื้นเลยนะครับ อากาศลอยตัวด้านบน ทีนี้คำว่า
อืมๆ
ซี โอ ทู สถานะแก๊สเนี่ยโอเคมันอาจเป็นสถานะปกติ แต่เมื่ออีก๊าซ ซี โอ ทู เนี่ยถูกอัดด้วยแรงดัน แล้วก็ทำให้มันเย็นลงเนี่ย มันจะกลายเป็นของเหลว ซึ่งอีตัวของเหลวนี่แหละที่มันอัดอยู่ในถังดับเพลิง
อืม
มันคือก๊าซ
ค่ะ
คาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปรับสถานะ ให้มันเย็นลง แล้วก็ทำให้มันมีแรงดันเพิ่มขึ้น มันจะกลายเป็นของเหลว จากก๊าซเมื่อกี้ก็กลายเป็นของเหลว ทีนี้มันจะเป็นน้ำยาในในในส่วนของการลดความร้อนให้กับเพลิงได้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดอุณหภูมิมันลดต่ำลงมากกว่าสถานะของเหลว มันจะกลายเป็นผลึกเย็น
อืม
หรือที่เราเรียกว่า dry ice
อา ค่ะ
อ่า
ๆ
ทีนี้ทั้งสามสถานะเนี้ยเราจะต้องรู้จักวิธีการใช้งานของเขาให้ถูกประเภท ทีนี้สิ่งที่สิ่งที่น่ากลัวของคลิปนั้นก็คือ เขาใช้ถัง ซี โอ ทู เนี่ยสองถัง พร้อมกัน
อ๋อ
แล้วฉีดมาเป็นเป็นขมอกเป็นควันขาวให้กับงานเปิดประชุมทีนี้
ใช่ๆ ใช่
อีคนฉีดอ่ะไม่เป็นไร จากที่ดูในคลิปอีคนฉีดอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้รับควันโดยโดยตรงนึกออกไหม
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
แต่ว่าท่านประธานที่อยู่ในงานอ่ะ
ๆโดนเต็ม
รับเต็มเต็ม
ๆ <chuckles>
อยู่ประมาณสักอ่ะพี่จากที่จับดูประมาณสักสามสิบวิ
อา โอ้โฮ
อ่าสามสิบวิ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากที่ที่แบบเราเห็นเลยที่เหนือน้ำก็คือหนึ่งถังดับเพลิงทั้งสองสองถังนั้นคือจะเสียมูลค่าไปเลย
อ
ต่อืให้เราฉีดไม่หมดก็ตาม
ม
แต่ว่ามันไม่สามารถใช้งานต่อได้และในในครั้งต่อไป
ใช่ๆ เสียมูลค่าไปเลยเนาะ
อ่านั่น อ่ามูลค่าที่เกิดขึ้น
อื
แต่สิ่งที่ความปลอดภัยสิ่งที่สิ่งที่พี่กำลังกังวลก็คือความเป็นพิษหรือว่าความเป็นอันตรายเมื่อเราได้รับกับมันโดยตรง
ม ค่ะ
อ่าสิ่งที่น่ากลัวของ ซี โอ ทู หรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยความเป็นพิษมันจะทำให้อ่าพื้นๆเลยก็จะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วบีบตัวคลายตัวบีบตัวคลายตัวเร็วขึ้น
โอ้โฮ โอ
ทำให้เราเนี่ย้หายใจเร็วแล้วก็ลึก
อืม ลึกด้วย
ลึกในที่นี้หมายถึงไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันดีนะลึกหมายถึงว่าเราแบบเราหายใจถี่ขึ้นแล้วก็แบบการแลกเปลี่ยนการใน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 ร่างกายเราไม่ไม่ทัน
อืม
ร่างกายมันก็เลยปรับให้มีการหายใจลึกขึ้นเพื่อรับออกซิเจนมาแทนที่ ซี โอทู ที่เรารับเข้าไป
โอ้โฮ โอ้โฮ แต่ว่าเราอาจจะรับ
อ่า
ซี โอ ทู เข้าไปเยอะกว่าออกซิเจนนะ <chuckles>
ใช่นั่นนั่นนั่นไง
<chuckles>
<laughs> นั่นนั่นคือสิ่งตรงนั้นทีนี้ถ้าเกิดมันขั้นกว่าหรือว่ามันขั้นกว่าขึ้นไปนะก็คือมันจะไปกดสมองให้เรารู้สึกง่วงซึมสับสนหรือหมดสติ
ค่ะ โอ้โฮ
แต่ถ้าเกิดรุนแรงไปกว่านั้นคือเสียชีวิต
โอ้โฮ
นี่คือลำดับอันตรายของของ ซี โอ ทู ถ้าเกิดเรารับในปริมาณเยอะๆแล้วก็เป็นเวลานาน
นี่คือคนที่ดูเนี่ย เขาก็เหมือนสนุกในการดู แล้วก็แชร์กันไปเยอะเลยนะคะ
อ่า
เท่าที่เห็นนี่คือ
ทีนี้พี่สังเกต
ใช่ เขาดูตื่นเต้นกันน่ะแต่จริง
<laughs> อืม
ๆ แล้วเขาไม่ได้มองในเรื่องนี้เลยนะคะ
ใช่คือในคลิปอ่ะมันจะมีฟังก์ชันกดไลค์ใช่ไหมมีหัวใจมีหัวเราะมีว้าวอะไรเงี้ยเห็นไหมพี่ว่าสัดส่วนของของการกดว้าวแล้วก็การกดถูกใจอ่ะมันเยอะ
อา อืม ใช่
<laughs> ทีนี้พี่ไม่รู้ว่าอ่ะมันกดถูกใจหรือว่ากดว้าวเนี่ยเพราะเพราะสนุกสนานไปกับคลิป
ใช่
บันเทิงไปกับตรงนั้นหรือว่าหรือว่าเป็นห่วงให้กำลังใจหรืออะไร
แต่เปอร์เซ็นต์เท่า
นี่พี่ไม่รู้
เท่า เท่าที่ เอ่อ ตัว ตัววาวเองนะ คือคนเปอร์เซ็นต์ในด้านการขำในการหัวเราะเนี่ยเยอะ
อืมเยอะ
อา <chuckles>
ถึงนี้บางคนก็ขำแบบรู้บางคนก็ขำแบบไม่รู้นึกออกไหม
ใช่ ๆ ๆ
พี่ก็เลยตั้งหัวข้อนี้ว่าเส้นบางๆของความรู้แล้วก็ความไม่รู้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอก
อานั่นไงค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดรู้ก็จะเป็นประโยชน์มากกว่า
เนาะ
ทีนี้กลไกของการเกิดโรคถ้าเกิดเรารับเข้าไปเยอะๆเมื่อกี้พูดอาการเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ อืม
ก็คือพอร่างกายรับก๊าซ ซี โอ ทู เข้าไปไปไปในร่างกายเนี่ยมันก็จะไปแทนที่กับออกซิเจนที่ที่ที่เรามีอยู่ในร่างกายเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ทำให้ร่างกายอ่ะในในเลือดของคนเรามันจะมีออกซิเจนผสมอยู่
อาใช่ๆ
อืม ถ้าเกิดเรารับ ซี โอ ทู มากมากเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะไปแทนที่ออกซิเจนในเลือด
อื
ทีนี้พอเกิดภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำสิ่งที่ยังคงค้างอยู่ในเลือดก็คือ
ม
ซี โอ ทู ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันจะทำให้เลือดเนี่ยเป็นกรด
อา
ทีนี้พอเลือดมันเป็นกรดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือหลอดเลือดอ่ะมันจะขยายตัวขึ้น
อันตรายเลย อื ม
อ่า บางคนถ้าเกิดเคยได้ยิน เคยได้ยินคำว่า อ่า สมมติว่าเป็นลูกโป่งหนึ่งลูก เราอัดก๊าซเข้าไป มันจะพองตัวออกนึกออกปะ
ใช่ ๆ อัดเข้าไปเยอะ
อันนี้ก็ลักษณะเดียวกัน
ๆก็แตกนะ อา
ใช่ แต่ว่าในหลอดเลือดของคนเราอ่ะ เดิมมันมีความดันเลือดอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า พอทีนี้พอเรารับ ซี โอ ทู เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
และมันก็จะกระตุ้นการทำงานของหัวใจ เมื่อท่อมันกว้างขึ้นน่ะ
อืม
เลือดที่จะเข้าไปสู่หัวใจมันก็จะเหมือนกับเราเปิดท่อใหญ่ๆ แล้วก็
โอ้โฮ
ดันเข้ามาที่ตัวเรานึกออกปะ
ใช่ๆ
หัวใจก็จะรับโดยโดยตรง มันจะทำให้เกิดการบีบแล้วก็คลายตัวอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นี่เป็นที่มาว่าทำไมหัวใจเต้นเร็ว
ค่ะ
ชีพจรเนี่ยเต้นรัวๆเลย แล้วก็เราหายใจถี่แล้วก็ลึกขึ้น
อื
อืม นี่นี่คือปฏิกิริยาเมื่อเรารับมันเข้าไปแล้วนะครับ
ม อืม
ทีนี้ถามว่าระยะเฉียบพลันจะเกิดอะไรขึ้น รับปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเลย รับปุ๊บเกิดอะไรขึ้น นี่แหละ หนึ่ง คือคนหนึ่งคนอ่ะ ถ้าเกิดมัน อ่ะ ถ้าเหมือนในคลิป พี่คาดว่าประธานน่าจะกลั้นหายใจอยู่ณขณะนั้น
<chuckles> ก็คงจะรู้สึกกลัวอยู่นะคะ <chuckles>
กลั้นหายใจแล้วล่ะหนึ่งโอเค แต่จังหวะที่กำลังพอคนเรามันกลั้นหายใจเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดมันกลั้นหายใจนานๆเนี่ย ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดออกซิเจน
อืม
พอจังหวะแรกที่เราเริ่มหายใจก็คือการหายใจเข้า
ใช่ๆ
นึกออกไหม
ๆ
มันจะสูดไอตัว ซี โอ ทู เนี่ยเข้าไป
เต็ม ๆ เลย
เต็มๆเลย สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือแสบจมูกละหนึ่ง
อา
สอง มันจะเกิด ในระยะใกล้ๆคือหัวใจเต้นเร็วแล้วก็ลึกขึ้นอย่างที่พี่บอก
อืม
แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นการกดสมองทำให้ง่วงซึมหรือว่าปวดหัวติ๊บติ๊บติ๊บมึนงงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราอาจจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวก็คือการได้ยินลดลง
อ๋อ
การมองเห็นก็จะบกพร่องลง อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเรารับปริมาณเยอะๆเหมือนที่บอกคือหลอดเลือดมันจะขยายตัวขึ้น มันก็จะขับเหงื่อออกนึกออกไหม พอมีการพอหลอดเลือดขยายขยายใหญ่ขึ้นนะหมายถึงว่าภาวะความร้อนอุณหภูมิในหลอดเลือดจะสูงขึ้นด้วย มันทำให้เกิดการขยาย
อืม
ทีเนี้ยตามเนื้อตัวของเราก็จะเกิดการขับเหงื่อมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายเนาะ โดยโดยธรรมชาติในการที่จะขับเหงื่อออกไปเพื่อจะรับความเย็นเข้ามานึกออกไหม
อ๋อ คล้าย ๆ เวลาคนจะเป็นลมอะนะคะ มันจะวูบ
อ่าถูกต้อง
ๆ แล้วเหงื่อจะออก
ใช่ใช่อย่างนั้นเลย
อา
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันรับในเวลานานๆเนี่ย สิ่งที่จะตามมาเลยอันดับแรกคือสมองตาย
โอ้โฮ
คนยังไม่ตายนะแต่สมองอะตายไปแล้ว
โอ๊ย
ไตเสื่อมตาบอดอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่คือ
ค่ะ
นี่คือความน่ากลัว
ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาที่ เอ้า แล้วทำไมเขาถึงไม่ใช้ไดไอซ์หรือใช้อย่างอื่น นึกออกไหม
อา ค่ะ
ทีนี้อีตัว อีตัวน้ำแข็งแห้งหรือว่าไดไอซ์เนี่ยมันเป็นสถานะสุดท้ายก็คือสถานะเป็นของแข็งของ ซี โอ ทู ของก๊าซ
ค่ะ
จากก๊าซมาของเหลว จากของเหลวมาของแข็ง
อือฮึ
อ่า ทีนี้ถัดถัดมาเลยจากคลิปนั้น เป็นไวรัลเหมือนกัน คือลิ้นติดในช่องฟิต
อุ๊ย
เคยเคย อ่าเคยเหมือนถ้าเกิดเราเอามือเนี่ยไปจับไปแตะในช่องช่องฟิตของตู้เย็นเนาะ
หวาดเสียว เคยเคยเคยได้ยินอาๆมันจะติด อา
มันจะติด
ใช่
อ่ามันจะติดนั่นคือ
ในชีวิตนี้เคยโดนครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
<laughs> นั่นนะนั่นคือมันเป็นสิ่งรอบตัวเราแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบเราอาจจะเออ่มองข้ามไปอะไรเงี้ยในคลิปนั้นน่ะก็คือหลานน่ะไปเอาลิ้นน่ะไปแตะที่ช่องฟิตเพื่อต้องการให้จะกินน้ำแข็งเนี่ยความเป็นเด็กเนาะ
ใช ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณยายอยู่กับคุณยายสองคนคุณยายไม่รู้ไปพยายามดึง
อืม
ไม่มีวิธีไม่มีไม่มีวิธีการแก้ไขพยายามดึงตัวหลานให้ออกมาจากช่องฟิตนึกออกไหม
อื
ดึงสุดแรงจนจนลิ้นหลุดออกมาจากช่องฟิตแต่สิ่งที่ตามมาคือผิวหนังเปิดแล้วก็เลือดอาบ
ม โอ้โฮ
แต่จริงๆก็คือวิธีการก็คือเราต้องการเราต้องไปลดอุณหภูมิเขา
ค่ะ
ก็คือเมื่อเมื่อลิ้นสัมผัสกับของเย็นจัดๆเนี่ยตัวที่เป็นน้ำลายที่ที่อยู่ในช่องปากเราเนี่ยมันก็จะหายไปนึกออกไหมทำให้ลิ้นกับของของเย็นจัดๆเนี่ยสัมผัสกันโดยตรงมันเป็นสมดุลของความร้อนระหว่างวัตถุสองอย่างทำให้วัตถุเนี่ยติดติดกันทีนี้เราจะต้องเพิ่มอุณหภูมิโดยการอ่าค่อยๆเทน้ำอุ่นๆเนี่ยเข้าไปแทรก
ค่ะ อืมๆๆน้ำอุ่นค่ะไม่ใช่เอาน้ำร้อนมาใส่นะ
แต่ต้องเป็นน้ำอุ่นนะ เออ แต่แต่ไม่ต้องเป็นน้ำร้อนถ้าเกิดเป็นน้ำอุณหภูมิธรรมดาถามมาได้ไหมได้แต่ว่ามันมันจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นหมายถึงว่าถ้าเกิดน้ำน้ำเนี่ย
<chuckles> อืม
ไปเจอกับอุณหภูมิเย็นจัดๆจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นผลึกน้ำแข็งต่อไปมันก็จะไม่ออกแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำอุ่นเนี่ยมันก็จะช่วยแบบเพิ่มอุณหภูมิตรงนั้นระระระหว่างวัตถุสองอย่างให้มันหลุดออกจากกันได้
อื ม ค่ะค่ะ
อ่าทีนี้ถามว่าถามว่าอีน้ำแข็งแห้งอ่า ซี โอ ทู เหลวหรือว่าอีตัวก๊าซ ซี โอ ทู ที่มันถูกอัดแรงดันแล้วก็ทำให้มันเย็นเย็นตัวลงแล้วก็กลายเป็นสสารเป็นของเหลวเนี่ยความน่ากลัวคืออะไรก็คืออุณหภูมิติดลบนี่แหละทีนี้อันตรายอย่างหนึ่งของด้านความปลอดภัยหรือว่าอาชีวนามัยเนี่ยก็คือนอกจากความอันตรายจากความร้อนแล้วสิ่งที่จะจะเป็นเหมือนกระจกกระจกสะท้อนกันก็คือความเย็นจัดๆมันจะทำลายเซลล์ผิวหนังของเราถ้าเกิดเราได้รับอุณหภูมิเย็นๆอย่างเฉียบพลันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเป็นไฟลวกตัวเราอ่ะผิวหนังผุพองนู่นนี่นั่นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราเจอของเย็นจัดๆซีดเหี่ยวเลือดแข็ง
อืม
นี่คืออันตรายของของเขาทีนี้ทีนี้ตัวคลิปตัวที่เป็นต้นเรื่องนี้เป็นเจ้าตัวปัญหานะครับ ถึงว่า
<chuckles>
อ่า อย่างที่บอกว่าโอเคคนหลายๆคนอาจจะมองว่าอ่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่าขำเนาะแต่ว่าในวงการของความปลอดภัยเนาะ เราเราค่อนข้างที่จะซีเรียสตรงที่ว่าอ่ะคุณเอาไปใช้โดย
ค่ะ
โดยที่มันผิดวัตถุประสงค์ของอุปกรณ์เนี้ย
ใช่
นอกจากสิ่งที่มันเสียเสียมูลค่าของมันด้วยตัวมันเองไปแล้วอะสิ่งที่คุณจะได้รับจากจากจากผลกระทบตรงนี้ก็คือคนที่ได้รับมันนี่แหละ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าอาการมันก็จะมีโน่นนี่นั่นตามมาเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องช่วยกันช่วยกันบอก
อืม อืม
แต่ถามว่าเขาอาจจะมีความรู้ระดับหนึ่งแหละที่เขาไม่ไปหยิบถังถังเคมีแห้งหรือว่าถังแดงเหมือนกันแต่เป็นกระบอกเล็ก
อา อา
อ่าอ่าอันนี้ก็ไปเอา ซี โอ ทู มาเพราะว่าพอฉีดปั๊บมันก็จะหายไปเลยในในบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดตรงนั้นมีความร้อนมีความร้อนแล้วก็มีเชื้อเพลิงที่เหมาะสมคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนมีคนจุดไฟแช็กอยู่ตรงนั้นอะไรจะเกิดขึ้นอ่าอย่างเงี้ยอยากฝากไว้
อา ๆๆใช่ ค่ะ คือก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทางศูนย์ ซี พี เอส ยู ก็เคยมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ แล้วก็รวมถึงการระวังในการใช้นะคะ แต่นี่
อืม
ยังไม่ได้เอาไปดับเพลิงนะ แต่เอามาใช้ในกรณีที่แบบผิด ผิด ผิดวัตถุประสงค์เนี่ย
<laughs> อ่าเป็นประสงค์ของเขาอ่าอ่าอ่าใช่ใช่
โอ้โห ปกติถ้าใช้อย่างจริงจังก็ว่าน่ากลัวระดับหนึ่ง คือ ก็คือหมายถึงว่าเราต้องมีการระวังมากขึ้นน่ะนะคะ ก็นี่แหละค่ะ
ถูกต้องครับ
ถือว่าเป็นความรู้ดีๆที่มาฝากกับคุณผู้ฟังรวมถึงตัวผู้ดำเนินรายการด้วยนะคะ ค่ะก็วันนี้ค่ะต้องขอบคุณนะคะ
ครับผม
คุณจักรพงษ์อินพรหม เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ จากศูนย์ ซี พี เอส ยู ค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณจักรพงษ์มากเลยค่ะ
ครับยินดีมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ